อาม ชุติมาโพสต์บอกโสดรัวๆ สำหรับอาม ชุติมาก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนชื่นชอบ เพราะมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด แถมยังมีพัฒนาการเรื่องความสวยอีกด้วย ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทำแฟนๆชื่นชอบในตัวอาม ก็คือแม้เจ้าตัวจะทำศัลยกรรม แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยคิดที่จะปิดบัง และล่าสุดนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัว เพราะได้ออกมาโพสต์แคปชั่นว่าโสดรัวๆเลยล่ะค่ะ และยังประกาศอีกว่าทักมาจีบได้จะว่ายังไงบ้างนั้น ลองไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ และล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์แคปชั่นว่าทักมาจีบหน่อย ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาหนุ่มๆฮือฮา และเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่าจีบได้จริงหรอ อะไรครับเนี่ย น้องน่าจะเหงาจริงๆ ทักแล้วตอบไหม ย่านแต่บ่ตอบนี่ล่ะ จีบกะบ่ติดดอก แต่บ่ตอบดอก แม่นบ่ หรือกะฮักคือเก่านั่นล่ะ ซึ่งต่อมานั้นเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ต่อว่า ลึกซึ้งแต่ไม่ถึงแฟน โสดและเมนรักอามเดี๋ยวทักไป ซึ่งเท่านั้นยังไม่พอค่ะ เจ้าตัวยังได้ออกมาโพสต์อย่างต่อเนื่อง และล่าสุดนั้นก็มาที่โพสต์ โสดเหงาเหงา ซึ่งต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าดูท่าแล้วสาวอามก็น่าจะเหงาจริงๆ นั่นเองล่ะค่ะ